ทุกความรู้เรื่องช่างที่จะมาบอกเล่าทุกคำถามงานช่าง เรามีคำตอบในช่างมันส์โดยดรพงศ์ธร ธาราไชย และน้องมะเหมี่ยวไอริน ช่วงช่างตอบ
ครับกลับเข้ามาอยู่กับเราในเบรกสุดท้ายนะครับวันนี้เราเวลาแทบจะไม่พอเลยนะครับเพราะว่าเรื่องแอร์นี่จริงๆเป็นเรื่องใหญ่จริงๆเลยนะครับ
มันใหญ่มากจริงๆนะคะใหญ่ยิ่งกว่าเขาใหญ่ที่เราเพิ่งกลับมาเลยนะคะพี่หนึ่ง
เดี๋ยวเราต้องไปทำเป็นซีรีส์คือตอนนี้เรามีเป็นทำเป็นทีวีด้วยนะครับช่างมันออนทีวี
อ่า
นะครับซีรีส์เรื่องแอร์เนี่ยนะครับก็อาจารย์ธเนศอยู่แล้วแล้วไหมครับ ครับผมเรียนสวัสดีครับอาจารย์ธเนศครับ
สวัสดีครับดรหนึ่งคุณอิ๋วครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ธเนศค่ะ
ครับวันนี้มีคำถามมาแล้ว
ค่ะเป็นคำถามจากแฟนคลับแฟนใน
ครับ ครับ
จากแฟนเพจถามในแฟนเพจ
รายการของ <laughs> เป็นคำถามจากแฟนเพจช่างมันส์นะคะ
ครับครับ
ถามมาค่ะเกี่ยวกับเรื่องโครงการโครงการหนึ่งค่ะเป็นโครงการบ้านแฝดกึ่งกึ่งบ้านเดี่ยวค่ะอยู่มาได้ประมาณหนึ่งปีแล้วเนี่ยอยู่ดีบ้านก็รู้สึกว่าจะมีการทรุดตัวลงเอียงสามเซนติเมตร โครงสร้างเนี่ย เข้าไปก็มีโครงการเนี่ยก็มีการรับผิดชอบโดยการเสาเข็มไมโครพาย
ไมโครพาย
ไมโครพายนะคะ
เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังดีกว่า
ได้เลยค่ะ
นะครับก็คือบ้านเอียงเสร็จแล้ว มัน ทางโครงการเนี่ยเอาเสาเข็มไมโครพายนี่แหละมาทำให้นะครับ
ครับ ครับ
ก็แต่เดิมบอกจะทำหกต้นตอน
ครับผม
ค่ะ
หลังเนี่ยเปลี่ยนเป็นใช้ไมโครพายทั้งต้นเลยสิบสองต้นครับคือไม่แทบจะไม่ใช้เสาเดิมเลย
ครับ
อืม
สอบถามว่า
อืมอืมอืม
เสาไมโครพายเนี่ยแข็งแรงไหมคะเหมือนกับเข็มที่ตอกตอนสร้างบ้านหรือเปล่า
อ่าครับผมเอ่อไม่ทราบว่าพอเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาบอกไหมฮะว่าเขาจะเอาเข็มเดิมใช้ด้วยหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้บอกเอาไว้
เขาเขาไม่ได้แจ้งมาใช่ไหมครับ
ครับผม
จริงๆเข็ม micropile เนี่ยเขาเอ่อชื่อจริงๆมันคือ เอ่อเสาเข็มพวกระบบไฮดรอลิกดันนะครับ
ครับ
คำว่า micropile เนี่ยมันเป็นเข็มขนาดเล็กแต่เมื่อก่อนเนี่ยคำว่า micropile จะไม่ใช่หมายถึงอย่างทุกวันนี้นะครับเป็นเข็มท่อนสั้นๆปัจจุบันนี้คือท่อนสั้นๆแล้วต่อเป็นท่อนๆโดยใช้ใช้วิธีการเชื่อม
ครับ
ส่วนใหญ่เข็มพวกนี้เขาจะเอามาใช้ในการเสริมเวลาอาคารหรือบ้านเรือนเนี่ยมีปัญหาเรื่องการทรุดตัวทรุดตัวทรุดเอียงอะไรพวกนี้นะครับถามว่ามีความแข็งแรงไหมมีความแข็งแรงถ้ามีการควบคุมคุณภาพอย่างดีนะครับก็คือจะต้องมีหัวหน้าช่างที่กำกับดูแลอย่างดีนะครับเสาเข็มพวกนี้สามารถใช้แทนเสาเข็มเดิมได้ไหมสามารถใช้แทนได้นะครับ
อืม ครับ ครับ
เสาเข็มพวกนี้เนี่ยสามารถใช้ยกอาคารได้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่แก้แก้ไขอาคารทรุดอย่างเดียวนะครับเพียงแต่ต้องควบคุมใกล้ชิดเท่านั้นเองต้องให้หัวหน้าช่างดู
อืม ครับ
นะครับ ทีนี้ประเด็นปัญหาอย่างนี้ครับดรหนึ่งคือที่ผมถามว่าเสาเข็มเดิมใช้ด้วยหรือไม่เนี่ยความหมายก็คือว่าถ้ามีเสาเข็มเดิมใช้ด้วยอยู่ด้วยมันก็แข็งแรงมาก
ครับ
เท่ากับว่าเรามีเสาเข็มมาช่วยเสริมเข็มเดิมก็ยังช่วยด้วยแต่ถ้าเสาเข็มเดิมแตกหักเนี่ยยังไงก็ต้องตัดทิ้งนะครับเอามาใช้ไม่ได้
อืม
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อจะใช้เสาเข็มตัวใหม่ก็ใช้เสาเข็มตัวใหม่ได้แต่ต้องมั่นใจว่าเสาเข็มรับน้ำหนักได้เพียงพองานนี้ต้องมีวิศวกรกำกับดูแลเซ็นกำกับด้วยเพราะเป็นงาน
อ๋อ
ค่ะ
แก้ไขทางวิศวกรรมนะครับ
แสดงว่าต้องมีเซ็นแบบด้วยนะครับ
ใช่ถูกต้องครับ
เซ็นแล้ว
จะใช้เข็มเดิมหรือไม่ก็สุดแล้วแต่นะฮะ
ครับผมแล้วทีนี้เข็มเดิมใช้ด้วยกันมันไม่เกิดปัญหาใช่ไหมครับไม่ไม่เป็นปัญหาใช่ไหม
ไม่เกิดครับไม่เกิดขอให้ปลายเข็มอยู่ในดินประเภทเดียวกันนี่ถือว่าใช้ได้ครับส่วนใหญ่เอ่อที่เขาเอาไปเสริมเนี่ยเข็มเดิมเนี่ยเขาจะใช้ด้วยแต่ถ้าเข็มเดิมหักมีความชำรุดเขาก็จะทุบเข็มเดิมทิ้งเลยทิ้งไว้ไม่ได้เพราะเข็มเดิมจะกลายเป็นตัวถ่วงน้ำหนักทำให้เข็มใหม่เนี่ยรับกำลังไม่ไม่ได้
โอเค
เพราะฉะนั้นต้องให้ชัดเจนครับว่าจะใช้กี่ต้นเสาเข็มใหม่เนี่ย
อืม ครับผม
ฐานหนึ่งอาจจะใช้ต้นเดียวหรือฐานหนึ่งใช้สองต้นนะครับ
เพราะอันนี้เขาบอกเขาถามว่า
อันนี้อันครับ
นั่นสิเขาถามว่าทำบางต้นหรือทำ ทำทั้งหลังหรือทำบางต้นดีกว่าอันนี้จริงๆมันต้องไปคำนวณดูเหมือนกันนะพูดถึง
ต้องไปคำนวณดูครับแต่ปกติอาคารเอียงเนี่ยต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเสาเข็มทุกต้นจะมีปัญหา
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเสริมทุกฐานนะถูกต้องฮะ
ค่ะ
ครับก็แสดงว่าทำใหม่หมดดีแล้ว
จะเสริมเพียงฐานใดฐานหนึ่งเสี่ยงเกินไป
อืม ครับผม
ครับ
ด้านกฎหมายครับฟ้องร้องได้ไหม เพราะว่าคง่รับประกันไว้ห้าปี
เอ อการฟ้องร้องเนี่ยทางศาลก็จะดูเท่าที่จากประสบการณ์ผมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ศาลท่านก็จะดูว่าเจ้าของโครงการได้เข้ามาเยียวยาไหมเยียวยาถูกต้องตามหลักวิชาการไหม
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดถ้าทำถูกต้องตามหลักวิชาการศาลก็ถือว่าน่าจะจบได้ ไอ้ที่จะฟ้องก็คือว่าเขาไม่ยอมมาแก้ไขอันนี้ต่างหากถึงจะฟ้องกันนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาเวลาศาลท่านให้ความเป็นธรรมนะครับกับทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นท่านก็จะมองด้วยว่าเจ้าของโครงการได้เข้ามารับผิดชอบระดับใดและเข้ามาแล้วถูกต้องตามหลักวิศวกรรมหรือไม่
ครับ
ท่านก็ดูว่าปลอดภัยได้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ
ครับผมแล้วจะมีถามอีกครับ
ค่ะ
ครับผม
ควรคืนบ้านเลยไหมครับหรือว่าจะ อยู่ไม่ได้เลยมีคนทำให้เครียดมากบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วครับ
หรือว่าจะอยู่ต่อ <unintelligible>
โอ้อย่าอย่าอย่าไปคิดถึงขนาดนั้นฮะงานทางวิศวกรรมมันแก้ไขได้หมดนะครับอย่าไป
ผม
ค่ะ
เข้าใจว่าโอ้ยคือเหมือนกับเราซื้อรถใหม่ๆมาโดนชนบุบท้ายเลยออกมาได้วันเดียวโดนชนประสบการณ์นี้เป็นประสบการณ์ตรงผมเลยนะครับออกมาวันเดียวเลยแล้วโดนชนแถวดินแดง
ครับ ครับ
สุดท้ายเราจะไปบอกเปลี่ยนรถมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันคนอื่นมาให้คนที่เขามาชนเปลี่ยนรถให้เราเนี่ยเขาคงไม่ยอม
โอ้ ค่ะ
อืม
ไม่ยอมก็ต้องมีการพูดง่ายๆว่าซ่อมคืนสภาพนะฮะ ต้องคุยกันนะฮะแต่ว่าถามว่าในแง่ทางวิศวกรรมเนี่ยแก้ไขได้ไหมมันแก้ไขได้เพราะฉะนั้นมันก็จะโยงกลับไปคำถามว่าถึงขนาดจะต้องคืนบ้านกันเลยไหมคงไม่ต้องถึงขนาดนั้น
ค่ะ
นะครับไม่ต้องไม่ต้องเครียดถึงขนาดนั้นนะครับ
ครับ ครับผม
เพราะว่าคนที่พูดให้ความเห็นเนี่ยอาจจะทำให้เราเครียดแต่ว่าถ้าฟังจากวิศวกรแล้ววิศวกรจะให้เหตุผลเรื่องพวกนี้ได้ดีกว่านะครับ
อืม
ค่ะ
ครับผม
เอาเป็นว่าถ้าเรามีปัญหาอะไรเนี่ย
วัน
ก็คือให้ปรึกษาทางวิศวกรก่อนดีกว่า เพราะท่านเป็นผู้รู้ก่อนที่เราจะตัดสินใจลงมือทำอะไร นี่คือสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผม
ใช่ครับใช่ครับใช่
วันนี้อาจารย์ธเนศมีอะไรจะมาฝากพวกเราบ้างไหมครับ
ครับผม
ค่ะ
เอ่อก็คงยังเหมือนเดิมนะครับของเราตอนนี้เนี่ยถ้าเขียนเอ่อรายละเอียดหรือตอบถามมาไม่ทันเนี่ยผมว่าฝากดรหนึ่งช่วยรับข้อมูลข่าวสารแล้วมาจะให้ผมช่วยตอบยังไงทางทางเมลได้ก่อนผมก็ยินดีตอบนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าท่านใดที่ฟังอยู่ตอนนี้ถ้ามีปัญหาเรื่องการแตกร้าวของบ้านหรือการก่อสร้างใดๆก็ตามสามารถเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรมาเป็นตัวหนังสือหรือไม่ก็
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเขียนวาดแบบแปลนมาคร่าวๆเท่าที่สามารถเขียนได้นะครับเพื่ออธิบายให้เข้าใจผมก็จะได้หรือรูปถ่ายก็ยังได้ผมก็จะ
ครับ
นี่ค่ะ
ได้อธิบายไปไม่ต้องรอถึงทุกวันอาทิตย์ก็ยินดีครับในในรายการช่างมัน
อืม ครับผม
ตอบในแฟนเพจนะครับ
ค่ะ
ครับผมสำหรับวัน
นะครับ
ค่ะ
นี้ก็ขอบคุณอาจารย์ธเนศวิริยะสิริมากๆครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์
ครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะ
ครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เรื่องบ้านร้าวหรือเรื่องบ้านทรุดหรือยังไงเนี่ยต้องถามอาจารย์ธเนศจริงๆนะคะ เพราะทุกครั้งที่เวลามีบ้านร้าวเนี่ย เราจะได้คำตอบดีๆจากอาจารย์ธเนศเลยนะคะ
ครับ แล้วก็
เอส เอ็ม เอสค่ะ
วันนี้เอส เอ็ม เอส ครับของทีมดีเจอิ๋วเนี่ยมากันล้นหลามมากอันนี้โดนซื้อมาปะครับ
อันนี้ไม่ได้ซื้อค่ะ นี่เป็นแฟนคลับของอิ๋วเองนะคะ
แฟนคลับเยอะจังเลยนะ
นี่ค่ะ แฮชแท็กนะคะ มีทีมเจ๊อิ๋วนะคะจาก
ทีมเจอิ๋ว
จากปรินแฟนคลับนะคะก็คือ
อันนี้เขารู้ไหมว่าชิง iPad เนี่ยส่งมากันใหญ่เลย
อันนี้คือเขาส่งมาให้กำลังใจหนูค่ะ
อ๋องั้นก็ไอ้พวกนี้ไม่เอา iPad นะฮะใช่ไหมโอเคครับถ้ามีทีมเจอิ๋วก็คืออันนี้ไม่ต้องตัดทิ้งเลยใช่ไหม
<laughs> อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูให้รางวัลหนูเองดีกว่านะคะเป็นอยู่พักอาศัยบ้านหนูหนึ่งวันนะคะ
อ๋อ อันนี้เขาบอกศูนย์สองหกสามบอกว่าอยากได้ air ฟรีที่ไหนมีบริจาคบ้าง
แอร์ฟรีอันนี้เนี่ย ต้องทำใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้ของฟรีไม่มีในโลกนะคะ เก็บตังค์ซื้อดีกว่านะจ๊ะ อ่า
นะแล้วก็ยังนี่บอกว่าอะไรนะ
นึกถึงแอร์ นึกถึงความเย็นสบายตอนที่ไปต่างจังหวัด จังหวัดเชียงราย
อ๋อ
อ๋อ อันนี้ confirm ว่าเหมือนจริงๆ เพราะว่าตัวอิ๋วเองชอบไปที่ภาคเหนือ
ครับ
เย็นสบาย แล้วพี่หนึ่งเป็นไงบ้างคะ เวลาไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัด รู้สึกเย็นสบายเหมือนเปิดแอร์ไหม
บางทีมันบางทีมันหนาวเกินไปด้วยครับ นะครับเราอยู่ในประเทศร้อนเราก็อยากเราก็ชอบเย็นแต่ความจริงเวลาเย็นมากๆเนี่ยมัน
<laughs>
มันอาการหนักเหมือนกันนะครับเคยเคยไหม
ค่ะ เคยค่ะ
อาการหนักเหมือนกันครับ
นี่ แล้วก็มีคนคิดเห็นตรงกับพี่หนึ่งเหมือนกันนะคะ นึกถึงนางฟ้าบนเครื่องบินค่ะ แล้วก็มีอีอีด้วยนะคะ ย้ำว่ามีอีอีค่ะ โอ้โห
ครับก็อย่างที่บอกในเบรกแรกนะครับ แอร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแอร์ที่ใช้ที่บ้านหรือเป็นแอร์ที่ใช้บนเครื่องบินเนี่ยถ้ามันเป็นรุ่นเก่าไปแล้วเนี่ยก็จริงๆแล้วมีรุ่นใหม่ที่มันประหยัดไฟกว่าเย็นฉ่ำกว่า
ค่ะ สวยกว่า
ดีกว่าไม่ใช่สวยกว่าดีกว่า
อ๋อ ค่ะ
ก็ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนก็ดีนะครับแนะนำให้สายการบิน
ค่ะ
ช่วยเปลี่ยนแอร์ให้เราด้วยจะได้เย็นฉ่ำสบายนะครับ
ค่ะ เปลี่ยนแอร์หมายถึงบุคลากร หรือแอร์ที่ติด
เอาเปลี่ยนหมายถึงแอร์บนเครื่องบินต้องล้างแอร์ล้างเพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์
อ่าแอร์บนเครื่องบิน
อาจารย์จักรพันธ์บอกว่านี่ล้างแอร์ปีละปีละครั้งถ้าเป็นจริงๆแล้วอย่างแอร์แอร์เครื่องบินก็น่าจะล้างบ่อยๆนะครับจริงๆแล้ว
ปีละครั้ง ใช่ค่ะ
มันจะทำให้เย็นแล้วก็ประหยัดพลังงานแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังช่วยเพื่อสุขภาพของผู้โดยสารด้วยครับ
ค่ะ และอีก เอส เอ็ม เอส หนึ่งค่ะ นี่เขาบอกมาเลยค่ะว่า ดีเจอิวเสียงสวยแข่งกับดรหนึ่งเสียงหล่อค่ะ
นะคุณอ่าน โอเคผมไปดีกว่าเพราะวันนี้เรา
<laughs>
มีแต่แฟนคลับของดีเจอิ๋วนะครับก็พบกันใหม่ในวัน อังคารอาทิตย์หน้าเวลาเดิม
อาทิตย์หน้านะคะ บ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมงค่ะที่นี่ค่ะ
ครับระหว่างนี้
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าว
ครับระหว่างนี้ถ้าเราไม่พบกันเราไปพบกันได้ที่แฟนเพจช่างมันครับ
อย่าลืมนะคะว่าช่างมันของเราต้องมีช่างมันสอเสือกรันด้วยนะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ติดตามทุกเรื่องราวของวงการงานช่างได้ใหม่ ในช่างมันส์โดยดรพงศ์ธร ธาราไชย และน้องมะเหมี่ยวไอริน ทุกบ่ายสองของวันอาทิตย์ ที่นี่วิทยุครอบครัวข่าว เข้าใจทุกข่าว เข้าถึงทุกคน